นี่ครับมาเมืองอีกพอพันอีกหนึ่งตัวนะครับนอกอยู่ที่ครับหมอบิดนะครับนะทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าพี่หมอพี่แนะนำตัวนะครับผม
ครับผมเอ่อผมหมอบีททรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มนะครับ
ครับอ่าพี่หมอบิดทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มเนาะตัวอยู่ข้างหน้าเสือไหนครับพี่
ครับ ครับผม ตัวนี้ซื้อทองแท้ครับ
เจ้าทองแท้อ่าเจ้าทองแท้ได้เออเพิ่นเพิ่นมาสายยังไงครับพี่
ครับผม ตัวนี้ลูกเงินอุทัยครับ
ลูกเงินอุทัยอ่า
ครับแม่สายเพชรดำกับปานสุรินทร์ครับ
แม่ แม่สายเพชรดำปานสุรินทร์เนาะ
ครับผม
อ่านี่ครับตัวนี้เพิ่นได้จักปีแล้วครับพี่
ตัวนี้ได้สี่ปีสามเดือนครับ
สี่ปีสามเดือน
ครับ
โอ้นี่ครับเจ้าทองแท้เนาะ
ครับ
อันนี้มีลักษณะเด่นอย่างนี้ครับ
กระดูกครับ
กระดูก
กระดูกครับกระดูกใหญ่ครับ
ครับผม กระดูกใหญ่
ครับหน้าเขากว้าง
หนาเขาคือตรงนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องที่อยากจะได้ควายที่หนาเขากว้างกระดูกใหญ่
แล้วก็เนื้อ เนื้อหลาย
แล้วก็เนื้อหลายขาโอ้
หนังหนังหนา
ขากะใหญ่
แล้วเบื้องท้ายมันก็ได้ครับ
หนังกะหนาเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้คุณนะครับมึงเดี๋ยวขออนุญาตมึงถ่ายจังหน่อยนะเนาะนี่ครับเจ้าทองแท้เนาะ โอ้นี่ครับใหญ่เง่าครับสูงใหญ่แล้วก็เป็นควายที่นี่กระดูกโครงสร้างที่ใหญ่เลยล่ะตัวนี้ อันนี้เพิ่นได้จัก ปีแล้วครับพี่สี่เตี่ย
ตัวนี้สี่ปีครับ
สี่ปีเนาะเพิ่นสูงหลายปานใดครับพี่
ครับสูง ร้อยหกสิบแปดหกสิบเก้ามั้ง
ประมาณร้อยหกสิบแปดร้อยหกสิบเก้าเนาะ
ประมาณนี้ครับ
โอ้นี่ครับก็ถือว่าใหญ่ๆครับตอนนี้มีน้ำเชื่อจำหน่ายว่าพี่หรือว่าจังไดเนี่ย
นี่ครับผม
มีอยู่เนาะ
ครับ
ราคาจังไหนครับ
น้ำเชื่อ ชุดละสามพันครับ
หนึ่งชุด สามพัน บาท
ครับผม
ได้จักหลอดครับพี่
น้ำเชื่อ สิบสองหลอดครับ
สิบสองหลอดราคา สามพัน บาท
ครับผม
อ๋อนี่ครับเอาสำหรับ เจ้าทองแท้เนาะเป็นลูกของเงินอุทัยกับแม่จันวาด
ครับ แม่อาจารย์วาดครับผม
แม่จันวาดสายปานสุรินทร์นะครับเนาะ
ครับ
วันนี้มีช่องทางการติดต่อจังไหนนะครับพี่
ช่องทางการติดต่อติดต่อที่ เฟซบุ๊ก ของทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มก็ได้ครับ
ครับ ทีมทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มเนาะ
ครับ แล้วก็มี เบอร์โทรครับ
ครับผม
ครับศูนย์หกสาม
ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์
ครับ
ห้าหนึ่งเก้าสอง
น่านี่นะครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้พันธุกรรมมีน้ำเชื่อจำหน่ายแล้วตอนนี้เราผสมจริงน้ำบ่พี่
ครับผม ครับช่วงนี้ก็ ทางห้างครับผมเพราะว่ารีดน้ำเชื้อหลายก็
อ๋อ อ๋อช่วงนี้ก็รีดน้ำเชื่อหลายกว่าเนาะ
ครับ ครับเพราะว่าพี่น้องกำลังถามหาน้ำเชื้อหลายครับ
นี่ครับสำหรับ อ๋อครับ
ขายหลอดหลอดละสามร้อยครับ
หลอดละสามร้อย
ครับผม
อ่านี่นะครับเนาะหลอดกันคิดเป็นหลอดหลอดละสามร้อย
ครับผม
อ่านี่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้พันธุกรรม
ชุดละสามพัน
อ่าหลอดละสามร้อยชุดละ สามพัน บาท
ชุดละสามพัน
อ่าชุดละ สามพัน นะครับเนาะเจ้าทองแท้ ลูกของเงินอุทัยแม่จันวาดนะครับ พี่น้องที่อยากจะได้กระดูกโครงสร้างใหญ่ๆครับสามารถติดต่อไปได้เนาะอ่าพี่พี่ขอบคุณครับผม
ครับ